My story 僕が唯一僕であるための誓いのような決意のような想いといつも生きていた。
เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆผู้ติดตามทุกคนนะครับแล้วก็ขอสวัสดีแฟนๆจากการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับและสำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กันกับตัวเต็มมังงะ My Hero กันอีกเช่นเคยนะครับและตัวเต็มมังงะของเราในสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นมังงะในตอนที่ สองร้อยเก้าสิบ กันแล้วนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าพีคเอามากๆนะครับเพราะว่าในตอนนี้จะมีการเปิดเผยนะครับตัวตนที่แท้จริงของดาบินะครับว่าดาบิเนี่ยเขาคือใครเชื่อว่าหลายคนก็คงอยากจะรู้กันแล้วนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเนี่ยก็เข้าไปรับชมรับฟังกันเลยครับโดยเหตุการณ์ในตอนนี้นะครับก็จะเปิดมาที่โรงพยาบาลที่คุณแม่ของโทโดโรกิอยู่แล้วก็ได้มีคนสองคนนะครับที่กำลังวิ่งแบบลุกลี้ลุกลนนะครับไปที่ห้องพยาบาลของคุณแม่ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นพี่ชายแล้วก็พี่สาวของโทโดโรกินะฮะซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ได้บอกกันทำนองว่าเร็วเข้าต้องรีบไปปิดทีวีที่ห้องหนึ่งสามห้าทั้งๆที่กำลังจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วแท้ๆยังต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกหรอและภาพนะครับก็จะตัดสลับมาที่ห้องหนึ่งสามห้าซึ่งในตอนนี้นะครับคุณแม่ของโทโดโรกิเนี่ยก็กำลังนั่งดูทีวีอยู่นะครับซึ่งภาพในทีวีเนี่ยมันก็กำลังฉายเหตุการณ์นะครับที่พวกฮีโร่เนี่ยกำลังต่อสู้กับเหล่าวายร้ายอยู่แต่ว่านะครับจู่ๆสัญญาณทีวีเนี่ยมันก็ได้มีคลื่นไฟฟ้าแทรกเข้ามานะครับแล้วก็โดนตัดสัญญาณไปและหลังจากที่โดนตัดสัญญาณไปนะครับจู่ๆมันก็ได้มีคลิปวิดีโอของชายคนหนึ่งนะครับโผล่ขึ้นมาทั่วประเทศและชายคนนั้นนะครับก็คือดาบิที่กำลังนั่งกุมขมับอยู่และหลังจากนั้นนะครับภาพเหตุการณ์เนี่ยก็จะตัดสลับมาที่เหตุการณ์การต่อสู้ของชิการากิกับพวกฮีโร่ซึ่งในตอนนี้นะครับมาเกียเนี่ยเขาก็กำลังวิ่งเข้ามาใกล้ชิการากิเต็มทนแล้วและเมื่อ All for One นะครับที่อยู่ในร่างกายของชิการากิเนี่ยเขาเห็นมาเกียนะครับกำลังเข้ามาแล้วเขาเนี่ยก็ได้คิดในใจนะครับทำนองว่ามาเกียเนี่ยมาได้จังหวะพอดีเพราะว่าในตอนนี้นะครับร่างกายของชิการากิเนี่ยมันต่อสู้ต่อไปไม่ไหวแล้วเพราะว่าก็บาดเจ็บหนักนะครับจากการต่อสู้กับเดกุแล้วก็โดนไฟความร้อนสูงของเอนเดเวอร์เนี่ยแผดเผาก็เลยทำให้ไม่รู้นะครับว่าชิการากิเนี่ยเขาจะหมดสติไปตอนไหนและสาเหตุที่ All for One สั่งการให้ชิการากิปล่อยอัตลักษณ์ที่มีชื่อว่าหมุดแทงนะครับออกมาจากไขสันหลังหมุดแทงเนี่ยก็คือไอ้แท่งเหล็กนั่นแหละครับซึ่ง All for One นะครับเขาเนี่ยก็ได้สั่งการให้หมุดแทงนะครับหรือว่าไอ้แท่งเหล็กเนี่ยไปโจมตีคู่ต่อสู้นะครับโดยอัตโนมัติเพื่อเป็นการลดทอนภาระที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายนะครับเพราะว่าร่างกายนี้ All for One เขาก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะไปได้ถึงขนาดไหน ก็เลยสั่งให้โจมตีอัตโนมัตินะครับเพื่อรอมาเกียมา แล้วเมื่อโทโดโรกินะครับเขาเนี่ยเห็นมาเกียกำลังวิ่งเข้ามานะครับเขาเนี่ยก็รู้ทันทีเลยนะครับว่าในตอนนี้พวกเขาเนี่ยไม่มีทางจัดการกับมาเกียแล้วก็ชิการากิพร้อมกันสองคนได้โทโดโรกิกับเนจิเระนะครับพวกเขาเนี่ยก็เลยเลือกที่จะทำการจัดการกับชิการากิก่อนนะครับเพราะว่าชิการากิเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะสามารถจัดการได้สูงกว่า และทั้งโทโดโรกิแล้วก็เนจิเระนะครับก็ได้ทำการรวมพลังกันนะครับโดยเนจิเระนะครับเธอเนี่ยก็ได้ใช้พลังคลื่นเกลียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนโทโดโรกิเนี่ยก็ได้ใช้ท่าหมัดเดือดประกายเพลิงโจมตีเข้าไปใส่ชิการากิแบบเต็มๆนะฮะและในระหว่างที่ชิการากิกำลังโดนย่างเกียมด้วยไฟของโทโดโรกิอยู่นะครับมาเกียเนี่ยมันก็ได้โผล่เข้ามานะครับแล้วก็ได้ทำการคว้าตัวชิการากิไปและแรงลมจากการที่เข้ามาคว้าชิการากิของมาเกียนะครับก็เลยทำให้โทโดโรกิกับเนจิเระเนี่ยปลิวกระเด็นไปกันคนละทิศคนละทางเลยและภาพเหตุการณ์นะครับก็จะตัดสลับมาที่ทางด้านของอีดะที่เข้ามาสมทบทีหลังซึ่งในตอนนี้นะครับอีดะเนี่ยเขาก็กำลังนำตัวบาคุโกนะครับออกไปจากที่เกิดเหตุแต่ดูเหมือนว่าบาคุโกเนี่ยเขาจะไม่ยอมนะครับเขาเนี่ยก็ได้บอกให้อีดะปล่อยตัวเขาลงเพราะว่านะครับเขาเนี่ยต้องการชัยชนะที่สมบูรณ์แบบไม่ใช่การพ่ายแพ้แบบนี้แต่ว่าอีดะก็ไม่ยอมทำตามที่บาคุโกบอกนะครับเพราะว่าในตอนนี้อวัยวะภายในของบาคุโกเนี่ยมันได้รับความเสียหายมากๆจนต่อสู้ต่อไปไม่ได้แล้วและภาพเหตุการณ์นะครับก็จะตัดสลับมาที่ตัวของมาเกียซึ่งหลังจากที่มาเกียนะครับเขาเนี่ยได้คว้าตัวชิการากิมาแล้วนะครับสภาพของชิการากิเนี่ยก็คือแบบโดนเผาเกรียมนะครับจนหมดสติไปและมาเกียนะครับเขาก็ได้พูดกับชิการากิไปว่ามาแล้วครับนายท่านขอคำสั่งต่อไปจากคุณด้วยและทางสปินเนอร์ที่อยู่บนหลังของมาเกียนะครับเขาเนี่ยก็ตกใจเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่คิดว่าชิการากิจะโดนเล่นงานจนย่อยยับขนาดนี้และต่อมานะครับภาพก็จะตัดสลับมาที่ทางด้านของ Endeavor ซึ่งในตอนนี้นะครับ Endeavor เนี่ยเขาก็กำลังรู้สึกเจ็บใจกับตัวเองอยู่นะครับที่เขาเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เลยทั้งๆที่เขาเนี่ยเป็นฮีโร่อันดับหนึ่งแล้วก็ขอโทษฮอกนะครับที่ไม่สามารถทำตามแผนที่วางกันไว้ได้แผนที่เขาวางกันเอาไว้เนี่ยก็คือต้องรีบจัดการกับชิการากิให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดชิการากิโดนจัดการไปแล้วเนี่ยมาเกียนะครับมันก็จะไม่ตื่นขึ้นมานั่นเองเพราะว่าไม่มีคนสั่งการเอนเดเวอร์เนี่ยเขาก็เลยคิดหาวิธีนะครับที่จะจัดการกับมาเกียแต่ว่าในตอนนี้นะฮะปอดของเอนเดเวอร์มันก็ยับเยินไปข้างหนึ่งแล้วนะครับแค่จะหายใจยังจะไม่ไหวเลยแต่ว่านะครับด้วยสปิริตของฮีโร่อันดับหนึ่งก็เลยทำให้เอนเดเวอร์เนี่ยเขาฝืนตัวเองนะครับลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและหลังจากที่เอนเดเวอร์เขาได้ลุกขึ้นมาแล้วนะครับภาพเหตุการณ์เนี่ยมันก็จะตัดสลับไปที่ทางด้านของดาบินะครับที่อยู่บนหลังของมาเกียซึ่งเมื่อตัวดาบินะครับเขาได้เจอกับเอนเดเวอร์เขาเนี่ยก็ได้กล่าวทักทายกับเอนเดเวอร์ไปว่า โอ้เจอแล้วเจอแล้ว เอ๊ะโชโตะก็อยู่ด้วยงั้นเหรอ งั้นก็แจ๋วเลย โทโดโรกิกับเอนเดเวอร์เนี่ยก็งงนะครับว่าดาบิมันเป็นอะไรของมันจู่ๆก็เข้ามาทักเอนเดเวอร์นะครับเขาก็เลยได้ตอบกับดาบิไปว่าดาบิแถมมากับสมาพันธ์วิลเลนครบเซตดาบิเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับเขาเนี่ยก็ได้หยิบกระปุกน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมาเทใส่เส้นผม แล้วก็ได้บอกกับเอนเดเวอร์ไปว่าใจร้ายจังเลยนะอย่ามาเรียกชื่อกันด้วยชื่อแบบนั้นเซ่เพราะว่าฉันน่ะก็มีชื่อของฉันอยู่ก็คือโทโดโรกิโทยะยังไงล่ะและในตอนนี้นะครับน้ำที่ดาบิเขาใช้ล้างเส้นผมของเขาเนี่ยมันก็ค่อยๆเริ่มกัดกร่อนนะครับจนผมของดาบิในตอนนี้จากเดิมทีที่มันเป็นสีดำนะครับมันก็ได้กลายเป็นสีขาวซึ่งเป็นสีผมของโทยะนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาทำคลิปอธิบายอีกทีนึงนะครับว่าทำไมเส้นผมของโทยะเนี่ยมันถึงเป็นสีขาวนะครับไม่ใช่สีแดงเพราะว่าก็เห็นหลายคนนะครับที่สนใจในประเด็นนี้และเมื่อเอนเดเวอร์กับโทโดโรกิได้รับรู้ความจริงนะครับพวกเขาเนี่ยก็ช็อกกันมากๆนะครับที่ดาบิคือโทยะรวมไปถึงเดกุด้วยนะครับที่ช็อกเพราะว่าโทโดโรกิเนี่ยเคยเล่าเรื่องของโทยะให้ฟังซึ่งดาบินะครับเขาก็ได้บอกกับเอนเดเวอร์แล้วก็โทโดโรกิไปอีกนะครับว่าถึงหน้าตาของเขาเนี่ยมันจะดูเปลี่ยนไปบ้างนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่นึกนะครับว่าคนที่บ้านเองเนี่ยจะไม่สังเกตเลยหรอว่าเขามีอะไรเหมือนกับโทยะและดาบินะครับเขาก็ได้บอกต่อไปอีกว่าในตอนนี้นะครับเขาเนี่ยได้ทำการเผยแพร่วิดีโอที่เขาอัดเอาไว้นะครับให้กับคนทั่วประเทศดูซึ่งคนที่ทำการเผยแพร่เนี่ยก็คือมิสเตอร์สเคปติกนะครับที่ทำการแฮ็กข้อมูลนะฮะแล้วก็ปล่อยคลิปของดาบินะครับไปทั่วประเทศและในตอนนี้นะครับคนทั่วประเทศเนี่ยก็กำลังนั่งดูคลิปของดาบินะครับซึ่งก็รวมไปถึงคุณแม่ของโทโดโรกิด้วยเนื้อหาภายในคลิปเนี่ยดาบิเขาก็ได้มานั่งนะครับแล้วก็ได้พูดกับคนทั่วประเทศว่าผมโทโดโรกิโทยะเกิดมาเป็นลูกชายคนโตของบ้านเอนเดเวอร์ตอนนี้ผมฆ่าคนที่ไร้ความผิดไปมากกว่าสามสิบคนแล้วอยากบอกให้ทุกคนได้รับรู้ว่าทำไมผมถึงมีสภาพที่สุดอัปลักษณ์แบบนี้เอนเดเวอร์นั้นในอดีตเคยโหยหาพลังเป็นอย่างมากและผลจากการสิ้นหวังที่ไม่อาจเหนือกว่าออไมได้ทำให้เลือกแต่งงานเพื่อสร้างลูกที่มีอัตลักษณ์อันแข็งแกร่งขึ้นมาและผมก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความฝันที่ดูเหมือนจะเป็นผลประโยชน์ของพ่อแต่ดูเหมือนว่าผมจะเป็นผลงานล้มเหลวจึงถูกทิ้งและลืมไปดังนั้นเปลวเพลิงของผมที่ฆ่าคนไปมากมายก็คือเปลวเพลิงเดียวกันกับของ Endeavor และจอทีวีนะครับมันก็ได้ดับไปก็เรียกได้ว่าดาบีเนี่ยกะไม่ให้ Endeavor นะครับมีที่ยืนในสังคมเลยและเหตุการณ์นะครับก็จะตัดสลับมาที่เหตุการณ์ณปัจจุบันซึ่งในตอนนี้นะครับดาบีเนี่ยเขาก็เริ่มสนุกขึ้นมาแล้วนะครับและเขาเนี่ยก็ได้กระโดดลงมาจากหลังของมาเกียและเขาเนี่ยก็ได้บอกกับ Endeavor ไปว่าต้องทำยังไงแกถึงจะเจ็บปวดทรมานถึงจะย่ำยีชีวิตแกได้ไม่รู้เลยสิท่าว่าทุกวันฉันต้องไปร้องห่มร้องไห้กับนัตสึโอะเพราะไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ไปเพื่ออะไรกันแน่ทีแรกก็กะว่าพอโชโตะที่เป็นตุ๊กตาของแกเติบโตขึ้นแล้วมีชื่อเสียงโด่งดังก็กะว่าจะฆ่าทิ้งซะหน่อยแต่ว่าก็ดันผิดคาดไปเพราะว่าแกได้ไต่เต้าขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งฉันก็เลยอยากช่วยให้แกมีความสุขขึ้นมาซะงั้นตอนที่แกต่อสู้กับโนมุที่เมืองคิวซูนั่นก็เล่นทำเอาใจหายแวบเลยว่าแกจะตายไหม อันดับหนึ่งที่แกฝันถึงมันคงเป็นความรู้สึกที่หนักอึ๋งสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะเสียงชื่นชมจากสังคมโลกมันคงช่วยชำระล้างหัวจิตหัวใจของแกได้เป็นอย่างดีเลยใช่ไหมล่ะช่วงเวลาที่ได้หันหน้าพูดคุยกับลูกๆคงทำให้ได้รับรู้ถึงสายสัมพันธ์ของครอบครัวเลยใช่ไหมล่ะคิดว่าถ้ามองไปยังอนาคตข้างหน้าก็จะทำตัวเองให้ถูกต้องได้ละสิดูแล้วเหมือนจะยังไม่รู้เพราะงั้นฉันจะบอกให้เอาบุญแล้วกันว่าอดีตน่ะมันไม่มีวันหายไปหรอกกรรมใดใครก่อกรรมนั้นคืนสนองไงล่ะเอาล่ะมาตกนรกไปด้วยกันเถอะโทโดโรกิเอนจิและเมื่อสิ้นสุดประโยคคำพูดของดาบิหรือว่าคำพูดของโทยะลงนะครับเหตุการณ์ใน My Hero Academia ในตอนที่ สองร้อยเก้าสิบ ก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวนะครับจะเป็นยังไงต่อไปเมื่อดาบิเปิดเผยตัวตนมาแล้วเอนเดเวอร์กับโทโดโรกิจะรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไงก็โปรดติดตามรอรับชมกันได้ในตอนต่อๆไปเลยนะครับและสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนเนี่ยผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าผมเนี่ยตกหล่นอะไรไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ